สวัสดีครับ ครับผมพันจ่อยก็แล้วครับ ครับมื้อนี้ พามาเก็บหน่อไม้นะครับ นี่ครับ หน่อไม้สดๆจากกอเลย มีทั้งหน่อเล็กหน่อน้อยหน่อใหญ่ ส่วนหน่อนี่นะครับ มัน เป็นหน่อที่สมบูรณ์หน่อใหญ่กว่าหมู่ เขียวเอาไว้เป็นลำแม่ สันนี้ครับ นอกนั้นตัดให้เบิดเลยครับมื้อนี้น้อยๆน้อยๆนี่ๆๆมื้อนี้ พอต้มพอแกงพอลวกพอจิ้มอยู่เนาะครับนี่ มื้อนี้ นี่ครับ แลมครับแลม มาแล้วก็ลุยเลยครับผม มีดเตรียมมาแล้ว หั่นอย่างเดียวครับ ไว้ก็ได้กินตลอดแล้วครับ ผม นอนหน่อยๆมื้อนี้นะ บ่เต็มใจเกิด อีหลีเด้ <laughs> เจ้าผู้เฒ่าเพิ่นมักมักเด้ซ้ำจังซี่นี่ <laughs> ผู้จังหนึ่งดอกว่า <laughs> ครับ ครับ เอาเลยก็ได้ ครับ อืม หักอย่างเดียวครับ พอหักหักเลย พอตัดก็ตัดอย่างเดียว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา โอ้ เสียงดังดีแท้ออดแอดออดแอดดีแท้ <laughs> ครับผม นี่ครับ เสียวเบิดละ ต้มจิ้มครับพี่น้อง นอนหน่อยๆมื้อนี่ นอนแหนงมัน อันนี้สิก็ไว้แกงเออไว้ ไว้ต้มจิ้มได้คือเก่าล่ะ อืม งามครับนอนนี่ก็ได้ อีกหนอหนึ่งโอ้หลีอยู่ หนอนี่ก็หนอใหญ่เติบอยู่ครับนี่ แต่ว่ามันบ่ทันพ่อตัดนะครับ เอาซุ้มมันพ่อตัดพ่อกินพ่อเก็บพ่อกินนี่ไปก่อน หักได้หักอย่างเดียว นี่ครับ ตัดอย่างเดียว เอาอย่างเสีย จะเอาไว้ทำไม งามครับ ครับผมนี่ครับ ผลงาน หลังจากตัดแล้วนะครับนี่ครับผลงาน สุดยอดเลย ต้มก็ได้แกงก็ดีแหละครับ แหลมแหลม นี่กอนี่ขนาดแค่กอเดียวเลยครับ กินอยู่เบิดปีแล้ว <laughs> ว่าแต่ใส่ขี้งัวให้เพิ่น หดน้ำให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็ออกหน่อให้กินตลอดแหละครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ ครับผม